Hi Bear Family Welcome to ShiroKuma Channel เราอยู่กันในเกม Identity 5 นะทุกคน วันนี้พี่อยากเป็น Hunter น้องๆมาติดตามดูกันดีกว่าว่าวันนี้ Hunter ของพี่จะโหดหรือฮาแค่ไหนนะ ไปชมกันเลย โรงพยาบาลพระหฤทัย map บ้าอะไรวะเนี่ย หา map โล่งๆให้หน่อยไม่ได้เหรอ ไอ้ map โล่งๆที่แบบว่าไม่ มันโล่งๆอะ map โล่งๆที่แบบว่า ไม่ใช่ สวนสนุกอะไรอย่างเงี้ยไม่มีเหรอ
No.
อ้าวแจ็คพอตแตกว่ะ เรามาเจอคนรวยทุกคน คนนี้เขาแบบบ้านรวยมากเลยนะ แกจะว่าไปไหน ฉันก็เห็นแกอยู่ดี สาวน้อยมันเป็นตัวที่น่ารำคาญสำหรับอีกาทุกคน พี่แนะนำว่า เก็บ เท่าที่เก็บได้เว้ย เนี่ยพี่ไม่เก็บตัวปงตัวปั่นหรือว่าตัวอะไรก่อนเลย พี่จะเก็บสาวน้อยก่อนเลยแม่ง น่ารำคาญจัดๆ เห็นปะ น้ำหอมก็ไม่เก็บ อย่าเสียเวลากับตัวอื่น เอาตัวที่น่ารำคาญก่อนเว้ย เนี่ยเห็นปะ พี่บอกแล้วมันน่ารำคาญ ชึบ เราไม่สนนะฮะ 1 2 เรียบร้อย
ว้าว
มานี่ วางนี่ก่อนเลยแล้วก็ปล่อยอีกาไว้ทุกคน อ้าวแม่งปล่อยยังไงวะปล่อยกันเล่นมานานก็ยังจำไม่ได้อยู่ดีนะ เฮ้ย เหมือนจะมีคนมาแหละ เดี๋ยว เช็คก่อน มาแล้ว สวย เล็งไว้ เรียบร้อย อุ้ยแม่งเอ้ย มัน ทำไมพี่บิงไม่ได้วะ ทำไมมันไม่ผ่านน่ะ เรียบร้อยฮะ เอาไหม น้ำหอมจะเอาไหม ไม่เอานะ มีหูแต่ไม่รู้ว่าหูน้ำหอมหรือหูใคร ขู่ เอาออกไปก่อน เอาตัวมันออกไปก่อน ไอ้ตัวนี้ตัวจุก พี่จะเอาเก็บไว้กินท้ายๆ มาดิ ก็จะช่วยไม่ใช่หรอ ก็ไม่ให้ช่วยไง จะเอายังไง จะช่วยหรือไม่ช่วย สรุปจะช่วยไม่ช่วย ไม่ช่วยตายนะ เอ้า นี่ไม่ได้เฝ้านะเนี่ย นี่ก็มารอช่วยแล้วให้ไปไหนล่ะ ไม่ไปหรอก เต็มเต็ม มึง1ขวด มันมีอยู่3ขวดมันทำเราได้แค่นี้แหละ ตอนนี้เรายังไม่ กลับ2ขวด หมดหมดหมด จะไปไหนจ๊ะ พับไม้นะพับรัวๆเลย พับรัวๆเลยพับไม่รัวไม่รอดนะเอ้า อ้าวไม่ได้ว่ะ สเปกบาร์ข้ามไปก่อน พอพี่เอากั้นหน้าต่างมา จุกไม่ได้อะดิ จุกไม่ได้อะดิอะดิอะดิเจ็บอะดิ เห็นปะล่ะมันตี double ได้ทุกคนตัวอีกามันตัวที่ขี้โกง เรียบร้อย ไปไม่รอดหรอกเดี๋ยวก็ตายแล้วเนี่ย เอาไงเอาไงเอาไล่นะเอากลับไหม ไม่กลับ อุ้ย เอาละ เจอกัน ไม่เฝ้าไม่เฝ้าคนอย่างพี่เฝ้าที่ไหนไม่มี เอ๊ะเดี๋ยวนะ เครื่องมันมีแค่3เครื่องตรงนี้กูไม่ต้องไปไหนเลยครับ เฮ้ยมีหูมีหู หน้าต่างมีหูประตูมีช่อง เหยียบไม้ก่อน เอาไงเอาไงเอาจะไปช่วยไหมอะ ช่วยไหมเอาช่วยดิ อ้าวแตก บับเบิ้ลคนสวนนี่ก็น่ารำคาญพอตัวเลยนะ เรียบร้อย ปับ ปับเรียบร้อยฮะตุยเย่ฮะ
ว้าว
มา ตรงนี้คือโซนเครื่องได้เลยอ่ะเป็นเครื่องที่แบบโซนง่ายมากสำหรับพี่ อันนี้คือทำอะไร แกก็ <laughs> แกเก้าอี้ทำไมวะ เออช่วยกันไป ช่วยกันไป พี่จะระบุตำแหน่งเขาไว้ เอ้าไม่ได้ว่ะ อุ๊ย ตีผิดตัวขอโทษนะ มานี่ ไปตายแทนเขาเก้าอี้นี้แหละ อ้าวโดนทิ้งฮะ โดนทิ้งฮะ เดี๋ยวดูเครื่องก่อนเครื่องไหนสั่น แล้วอีกตัวหมอเขาไปไหนวะ ไม่เห็นหมอเลยอะ มา น้ำหอม เอาไง จุก โอเค พี่กำลังดูเฟสคนสวนอยู่นะ เรียบร้อย คราวนี้ไปดูหมอดีกว่า เอ้าเฮ้ย นี่ไม่ได้ฆาตกรรมเพื่อนใช่ไหม นี่ไม่ได้ฆาตกรรมเพื่อนใช่ปะ ชึบ ชึบ ไม่ตาย ชึบ เรียบร้อย อีกาล็อกเป้า ไป ไม่ได้ พี่ต้องแขวน พี่ต้องแขวนเขา ไม่ พี่ต้องเอามันไปนั่ง แขวนบ้าอะไร ไม่ใช่เดทบายบ้า ลงโทษ ลงโทษ อุ๊ย กดผิด โทษที ไปแล้ว ออกไปแล้ว เก็บได้3ว่ะ หมอตัวนี้คือไม่ช่วยใครเลยนะ ปั่นอย่างเดียว เป็นยังไงกันบ้างนะกับอีกาของพี่นะ แม้จะเก็บไม่หมดแต่ก็สนุกดีใช่ไหม ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจพี่หมีนะ แล้วเจอกันในคลิปหน้าจ้า See ya!